ที่การเทรดผ่าน เอ็ม ที โฟร์ ผ่าน iOS ก็คือถ้าเราเข้ามาในแอป เอฟ เอ็ม ที โฟร์ ครับ หน้าแรกครับมันจะโชว์ว่าเราอะครับใส่ symbol อะไรบ้าง เพื่อเราได้ดู bid offer อะไรเงี้ยเราสามารถ add symbol เข้าไปได้ โดยการที่กดบวกมุมขวาบนเนี่ยครับ มันก็จะขึ้นมาเต็มเลยครับว่าเราสนใจจะเทรดสินค้าอะไร มี Index Future มี Option มี Metal Future อะไรครับ แต่ว่าใน เอ็ม ที โฟร์ ว่าเราครับยังเทรด Option ไม่ได้นะครับ แจ้งไว้ก่อน ถ้าน้องคนไหนอยากเทรด Option นะครับ ต้องไปเทรดใน Streaming ตอนนี้ เอ็ม ที โฟร์ ทำไม่ได้ครับ ส่วน Product อื่นนะครับ ได้หมดเลย แต่มีปัญหาเรื่อง Option แล้วก็เป็นตัว Combo ก็สมมติอันนี้ตัวอย่างครับ ตัวอย่างอันนี้พี่เลือกเป็น Index Future แต่ว่าตัวอย่างที่แนะนำที่อยากให้กดนะครับ เพื่อที่จะเทรดได้นะตอนนี้ครับเพราะตอนนี้ตลาดไม่เปิด ถ้าเราไปเลือก Index Future ตัวที่แบบเป็นสินค้าที่เทรดอยู่ปัจจุบันครับ เป็นสินค้าจริงเนี่ย เขาจะไม่สามารถเทรดนอกเวลาทำการได้ ก็แนะนำให้เลือกเป็นตัว dummy อะครับนำให้เลือกเป็น dummy เข้าไปข้างในมันจะมี dummy หนึ่งกับ dummy สองอันนี้ไม่มีนัยยะอะไรครับ เลือกไหนก็ได้ครับหนึ่งก็ได้สองก็ได้ครับ แนะนำให้เลือก เพราะว่าไอ้ตัว dummy เนี่ยมันจะวิ่งตลอดเวลา ไม่ว่าตลาดปิดหรือตลาดเปิด เหมือนเขาสำหรับให้คนมาเหมือนทดลองเล่นนะครับ เพราะว่าไอ้โปรแกรมเนี้ยมันไม่เหมือน streaming streaming ครับเราสามารถตั้งออเดอร์ได้ตั้งแต่ตอนตลาดยังไม่เปิดแต่ เอ็ม ที โฟร์ เนี่ยตลาดยังไม่เปิดตั้งไม่ได้ เราซื้อ เอ ที โอ ไม่ได้ทั้งเช้าและบ่ายเลย ไม่เหมือนสตรีมมิ่งครับ ต้องรอตอนเก้าโมงสี่สิบห้าถึงจะบอกกันได้ตัว เอ็ม ที โฟร์ นะครับ ดังนั้นก็แนะนำให้เลือกเป็นตัว dummy ก่อนนะครับ ครับที่ Add Symbol ก็คือถ้าเราเลือกมาครับ สมมุติเราเลือกเข้า Index Future มาครับ เราก็แค่กดบวกขึ้นไป แต่ที่แนะนำคือตอนนี้ให้ลงตัว dummy ไปก่อน พอเรากดบวกเนี่ยครับ พอกลับมาหน้าแรกมันก็จะมาขึ้นในขึ้นเนี่ยครับ จากเดิมที่ผมมีแค่ symbol แค่สองตัว พอกดบวกเสร็จก็จะมามีเพิ่มมาเป็นสามตัว ต่อไปแล้วถ้าจะเราจะลดหรือจะขยับที่ทำยังไง ตรงมุมซ้ายบนนะครับ จะมีรูปดินสออยู่ ก็กดถ้าจะขยับให้เลื่อนตรงขีดขีดเนี่ยครับ เลื่อนแทนที่กันได้ ถ้าจะลบก็ติ๊กถูกและกดลบ กดลบต้นถังขยะเนี่ยครับ ได้ครับ มันก็จะหายไปเหลือที่เราต้องการครับ ส่วนวิธีการเทรดก็คือ ก็คือถ้าเราจะดูกราฟของราคาต่างๆนะครับของตัวไหนครับ เรากดค้างที่ symbol นั้นๆ แล้วมันจะขึ้นชาร์ตขึ้นมาครับก็กดชาร์ตก็บานานี้สามารถเปลี่ยน time frame ตรงมุมซ้ายบน เลือกได้ตามใจชอบเลยครับว่า time frame ไหน แล้วก็จะเพิ่มอินดี้โดยกดฟังก์ชันที่เป็นตัว F เนี่ยครับพอพอกดไปมันก็จะให้เลือก main window เราก็สามารถใส่ได้ครับ สมมุติผมลองใส่ตัว เอ ดี เอ็กซ์ เนี่ยครับ ตัวแรกก็พอใส่ไป มันก็จะให้มีให้เราตั้งค่าพารามิเตอร์ได้ครับว่าเราตั้งเท่าไหร่ แล้วมันจะโชว์ทำรูปด้านล่าง แล้วก็การตีเส้นครับ สมมุติบางคนชอบตีเส้น เป็นตี trend line ตีเส้นหาแนวรับแนวต้านต่างๆก็กดตัวนี้ครับ แล้วก็ add object แล้วเขาให้เลือกเลยว่าเราชอบเส้นแบบไหน แล้วก็มีเป็น channel มีเป็น แกนเนี่ยครับคือตีมาเป็นเส้นเป็นเหมือนอ่าแนวแนวต้านเป็นกรอบให้ได้ ก็คือเลือกตามที่เราชอบ อันนี้ผมเลือก horizontal line ก็คือถ้าตีเสร็จมันก็จะขึ้นในกราฟเนี่ยครับเป็นขีดแดงขีดแดงๆตรงนี้ ก็เป็นตีกราฟปกติเลย แล้วต่อไปวิธีการเทรดนะครับ ก็สามารถกดจากจากหน้ากราฟก็ได้ ก็คือกดเพจตรงนี้ก็ได้ หรือจะกดเทรดจากคลิกค้างที่ symbol นะครับ กดเทรดแล้วก็เลือกได้ว่าจะ buy sell ก็คือไอ สำหรับ MT4 ครับ มันจะดีกว่า streaming ตรงที่ว่าตอนเราเลือกอะครับ เราสามารถตั้ง stop loss แล้วก็ take profit ได้เลย ถ้า streaming ครับ เวลาเราเปิดสถานะครับ เราต้องมาเลือกอีกว่า open long หรือ open short แต่แต่เราเลือกไม่ได้เลยว่าเราไอคำสั่งของเราเนี่ยจะไปทำอะไรทำอะไรตรงไหนหรือตัดขาดทุนตรงไหนเลือกไม่ได้เลยครับ ซึ่ง ไอ MT4 เนี่ยเราสามารถเลือกได้แต่เริ่มเลยว่าเราต้องการอะไร และก็ไม่ต้องมาสับสนว่า long short คืออะไร ให้เรารู้ว่าซื้อขายก็พอ ซื้อคือมองขึ้น ก็จะเหมือน long open sell ก็คือขายครับ ก็คือ short open เพราะว่าบางทีลูกค้าจะสับสนนะครับ ถ้าอันนี้ได้จากประสบการณ์ตรงเลยก็คือว่าลูกค้าเทรดในสตรีมมิ่งเปิด long open พอจะปิดนะครับ ปิดด้วย long close อย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่เพราะว่าเวลาเปิดด้วย long open อ่ะเราต้องปิดด้วย short close ครับ แต่ถ้า MT4 เนี่ยเราไม่ต้องกลัวเรื่องนั้นเลยครับทุกอย่างจะง่ายทันทีครับเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าหลังจากเปิดสถานะ มันจะเข้ามาอยู่ในหน้าเทรดอะสมมติผมลองเปิดเนี่ยครับเปิด order buy ไป ด้านบนสุดคือคำตัวเลขนะครับจะโชว์กำไรขาดทุนที่รวมค่าคอมบวก VAT แล้ว แล้วก็ต่อมาเป็น balance ครับ balance คือเงินตอนแรกที่เรายังไม่เปิดสถานะครับ ตอนแรกอ่ะที่เราก่อนเปิดสถานะเนี้ยเรามีเงินเท่าไหร่ ตัว equity จะบอกว่าหลังจากเปิดไปแล้วเนี่ยกำไรขาดทุนที่ได้มาเนี่ยครับเอามารวมกับยอด balance เนี่ยครับมันก็คือเอายอด balance บวกยอดข้างบนเนี่ยครับจะได้ยอดนี้มาเป็นเท่าไหร่ ตอนเนี้ยเงินเราอยู่เท่าไหร่ คิดเอาเงิน balance อ่ะบวกกับ unrealized เข้าไป margin ก็จะบอกว่าตอนนี้ที่เราเปิดสถานะน่ะเราวางหลักประกันไปทั้งหมดเราใช้ไปเท่าไหร่ free margin ก็จะบอกว่าเงินที่เหลืออ่ะที่สำหรับเปิดสถานะได้เป็นเท่าไหร่ แล้วก็ margin level อะครับจะบอกว่าณตอนเนี้ย equity เราเมื่อเทียบกับ margin อ่ะเป็นยังไง ถ้ามันต่ำเกินไปอะครับมันจะขึ้นเตือนเป็นสีแดงครับ แล้วก็เหมือนแจ้งว่าเรามาว่าตอนนี้เรากำลังตกคอนะ เราอาจจะต้องพิจารณาเติมเงินหรือจะจะลดสถานะลงไปได้ครับไปครับ ก็วิธีแก้ไขออเดอร์ครับ เรากดค้างที่ออเดอร์ได้เลย เราสามารถ modify เพื่อแก้ไข stop loss และ take profit หรือว่าจุดขาดทุนกับจุดกำไรได้ครับ เราสามารถแก้ไขได้เลย พอเราใส่ค่าตรงนี้เสร็จอะครับก็กด modify ก็คือตอนคือตอนแรกออเดอร์เนี้ยอันเนี้ยถ้าถ้าดูตอนแรกครับผมได้ไม่ตั้ง take profit stop loss อะไรเลย ก็คือ not set ไปก่อนพออันเนี้ยครับผมตั้งตั้งที่ หนึ่งศูนย์เจ็ดเจ็ด กับ หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ เนี่ยครับพอตั้งเสร็จนะครับหลังจากตั้งกด modify เสร็จ มันก็จะมาโชว์ในหน้านี้ครับว่าออเดอร์ผมเนี่ย stop loss คือ หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ take profit คือ หนึ่งศูนย์เจ็ดเจ็ด ตามที่ตั้ง แล้วก็เมื่อราคาไปถึงฝั่งใดฝั่งหนึ่งก่อนเนี่ยมันก็จะปิดสถานะให้เราเลยครับ ก็คือไม่ต้องเข้าจอครับ แต่ย้ำก็คืออันเนี้ยครับมันมันจะอยู่แค่วันนี้วันเดียวนะครับพรุ่งนี้ต้องมาตั้งปิดตอนเนี้ยเราจะขาดทุนประมาณเท่าไหร่เนี่ยครับมาตรงอันเนี้ยผมปิดนะครับ มันก็บอกว่าตอนเนี้ยถ้าปิดอ่ะ ถ้าผมปิดอะผมได้ขาดทุนประมาณหกสิบบาท ก็คือมันเป็นตัวเลขข้างต้นครับ พอปิดจริงเนี่ยขาดทุนสี่สิบบาท แต่ว่าตรงเนี้ยลบประมาณสองร้อยลบสองร้อยเนี่ยครับเกิดจากการที่ว่าไอ้สี่สิบเนี่ยมันคือขาดทุนที่เราเทขาดทุน แต่อีกร้อยหกสิบเก้าเนี่ยที่ที่ที่บวกขึ้นมาครับร้อยหกเก้าเนี่ยมันคือค่าคอมอันนี้บางทีเราอาจจะสงสัยว่าเราเทกำไร บางคนเทกำไร สมมติกำไรได้ร้อยหนึ่งแต่ค่าคอมครับร้อยหกสิบตีเราเล็กกลมๆครับเราก็ขาดทุนหกสิบบาท เราก็เลยงงว่าอ้าวที่เราเทรดมาเนี่ยเราขาดทุนนะเราไม่ได้กำไรเลย ต่อมาครับก็จะสอนไอออเดอร์ครับจากเดิมครับถ้าที่ผมให้ดูอันออเดอร์อันนี้ครับมันจะเป็นการเคาะซื้อขายทันทีครับเป็น market execution นะครับมันจะซื้อขายทันที แต่ว่าตัว MT4 ครับมันสามารถตั้งได้หลายแบบ ซึ่ง Streaming ครับมันก็ตั้งได้แบบนี้เหมือนกัน แต่ว่ามันอาจจะซับซ้อนหน่อย MT4 ครับเขาเหมือนทำอะไรให้ง่ายมาก ก็คือออเดอร์ครับจะแบ่งเป็น limit กับ stop order limit นะครับถ้าเป็นฝั่ง buy ครับ buy limit นะครับมันคือการ limit ให้นิยามว่ามันคือการตั้งรองั้นดังนั้นการที่เราส่ง buy limit เข้าไปครับมันคือการตั้งรอซื้อที่แนวรับ ส่วน sell limit ก็คือตั้งรอขายที่แนวต้าน ส่วน stop เนี่ยครับให้จำว่าเขาเป็นคนที่แบบสาย follow ครับก็คือสมมติอะไรเทรนอะไรมาเขาตามหมด ให้จำง่ายๆว่าก็คือถ้าเบรกเราจะตามทางนั้น สมมุติมันเบรกขึ้น เราเปิด buy ตาม ถ้าเบรกลงเราเปิด sell ตาม ก็คือสองคนนี้จะสวนทางกัน คน limit ก็คือมองว่าราคาอยู่ในกรอบนี้แหละ ถ้ามากรอบบน เราขาย ถ้าลงมากรอบล่างเราซื้อ แต่คน stop มองว่าถ้าไปกรอบบนแล้วมันเบรกเราซื้อตาม ถ้ามันลงมากรอบล่าง แล้วมันเบรกลงไป เราขายตามเลย แล้วก็วิธีการตั้งครับ ถ้าสมมุติว่าเรา อันนี้คือ อันนี้คือ อันนี้คือข้อดีของมัน แต่ว่าถ้าสมมติเราใช้ไม่เป็น จะเป็นข้อเสียของมันแหละครับ สมมุติว่าเราไปเลือก buy limit อะครับ แล้วราคาปัจจุบันมันอยู่ที่หนึ่งศูนย์หกสามจุดสองเนี่ย อันนี้ผมตั้งเป็นหนึ่งศูนย์ห้าหกซึ่งราคามันอยู่ต่ำกว่าหนึ่งราคาปัจจุบันคือหนึ่งศูนย์หกสาม แต่ถ้าผมใส่ผิด ผมไปตั้งที่หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์เนี่ย ผมอะมองว่าผมอาจจะใช้ buy stop แต่ผมไม่เลือก buy limit อะระบบจะไม่ยอมให้ผมตั้ง ก็คือต้องก็คือถ้าเลือกถูกต้องใส่ราคาให้ถูกด้วย ถ้าใส่ราคาไม่สัมพันธ์กับหัวข้อที่เราเลือกมาเนี่ย มันจะไม่ยอมให้เราตั้งครับ ส่วน sell limit ก็คืออันนี้ก็ยกตัวอย่างให้ดูว่าราคาอยู่หนึ่งศูนย์หกสี่ผมก็ตั้ง sell limit ที่สูงกว่าก็คือหนึ่งศูนย์เก้าแปดจุดแปด ก็คือถ้า MT4 จะดีอย่างครับ เพราะว่าถ้าสตรีมมิ่งอะครับ เวลาเราเปิดดูกราฟอะครับ มันจะแยกกัน สมมติถ้าในคอมเป็นผู้วินอยู่เลยครับ มันกราฟมันจะอยู่คนละหน้ากับหน้าที่เราเทรด หน้าที่เราเทรดเราจะไม่เห็นกราฟอะไรเลย แต่ถ้าเป็น MT4 ครับ เราจะเทรดบนกราฟได้เลย ก็คือว่าเวลาผมส่งคำสั่งเข้าไปอะครับ อย่างเงี้ยครับ sell limit มันก็จะขึ้นบอกเลยว่าตรงเนี้ย อันนี้รูปแบบจะไม่ชัดครับ ตามถ้าของจริงจะเป็นเส้นให้ดูเลยว่า ตรงเนี้ยมีเปิด sell limit ไว้รอตรงนี้อยู่ แล้วก็ buy limit ไว้รอตรงนี้อยู่ให้เราเห็นเลยครับว่าราคาปัจจุบันกับออเดอร์ที่เราตั้งเนี่ยมันอยู่ใกล้ไกลกันแค่ไหน ถ้าสตรีมมิ่งเราเห็นอย่างเดียวว่าเออมันมีออเดอร์มาอยู่ข้างล่างนะ บอกเฉยว่าอย่างนี้ แล้วราคาเราก็ต้องดูข้างบนตรงหน้าสตรีมมิ่งครับว่าตอนนี้ราคาเท่าไหร่ ต่อไปครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างการตั้ง buy stop กับ sell stop ครับ buy stop ก็อย่างที่เกริ่นตอนแรกก็คือ เราต้องตั้งสูงกว่าราคาปัจจุบัน ส่วน sell stop ก็คือต้องตั้งต่ำกว่าราคาปัจจุบันครับ เมื่อตั้งเสร็จครับก็จะขึ้นหน้าเทรดเหมือนเดิมครับ
แล้วอย่าลืมคอยติดตามวิธีการใช้งานแพลตฟอร์มต่าง ๆ และเครื่องมือได้ที่นี่นะครับ